วิธีซ่อมเครื่องกรองน้ำนะครับ อาการเปิดแล้วเงียบนะครับ จะเป็นที่สวิตช์ตัวนี้นะครับสวิตช์ High Pressure โดยทั่วไปก็เป็นที่หน้า contact นะครับ เราก็ทำการ ถอดน็อต4ตัวนี้นะครับ พอถอดออกมาแล้ว ตัวนี้ส่วนแป้นของเขานะครับ ในหน้า contact ก็แยกออกมาเป็นส่วนตามนี้นะครับ จะเป็นสวิตช์นะครับ โดยมากจะเป็นที่ขั้วนะครับ ขั้วอันนี้จะเป็นเขม่านะครับทำให้ไฟไม่ผ่านนะครับ เราก็ทำการใช้กระดาษทรายนะครับ เอาละเอียดละเอียดหน่อยนะครับ ขัดหน้าคอนแทค แล้วก็ใส่ลงไปที่ตำแหน่งเดิมนะครับ ก็จะใช้งานได้นะครับ ขัดหน้าคอนแทคตัวข้างในนี้ด้วยนะครับ ตัวที่เป็นกระเดื่องนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดเราขัดแล้ว มันก็จะทำให้ไฟผ่านสะดวกนะครับ หน้าคอนแทคจะมี2ด้านนะครับ ขัดด้านนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็นฝั่งที่ว่าไฟโชว์สถานะ เมื่อแรงดันได้ที่เราก็ตัดเครื่องจะฟูนะครับ ขึ้นสีเขียว ส่วนด้านนี้ จะเป็นหน้าคอนแทคตัดต่อการทำงานมอเตอร์นะครับ ขัดทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็ขัดที่ขั้วด้วยนะครับขั้วผมจะถอดออกมา ถอดได้ครับ ไม่ต้องขันน็อตเลยครับ เป็นใช้แบบสลักกดเอานะครับ เมื่อขัดแล้วก็ใส่ประกอบไปตามที่เดิมนะครับ แล้วก็ใส่ฝาครอบลงไปนะครับ อันนี้เป็นแค่กดไปเฉยๆนะครับ พอกดไปแล้วเนี่ย เราก็จะได้ตัวนี้ซึ่งเราขัดหน้าสัมผัสไปแล้วนะครับ แล้วเราก็ใส่อันนี้นะครับ ใส่ไปในนี้นะครับ พอกดลงไปแล้วเนี่ย เขาจะมีกระเดื่องตัวนี้นะครับ เราก็ใส่ลงไปปึ๊บแล้วเราก็นำฝาครอบมาใส่ทีนะครับ นะครับในฝาครอบมาใส่ทีนะครับ ประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็นำไปประกอบ เข้ากับตัวเดิมนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นที่หน้าสัมผัสนะครับ ถ้าไปซื้อสวิตช์ใหม่ก็100 กว่าบาท แต่ว่าเราถอดมาขัดๆก็ใช้ได้แล้วครับ ก็เดี๋ยวลองรอผลทดสอบนะครับ นี่นะครับ พอใส่เข้าไปนะครับ ขันน็อต4ตัว แล้วก็เสียบสายเหมือนเดิมนะครับ จะใช้งานได้ปกตินะครับ ก็ขอจบการ ซ่อมเบื้องต้นเพียงเท่านี้ครับ